EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ พูดไปก็ไลฟ์บอยนะคะบางทีประโยคแบบนี้เราเคยได้ยินวลีแบบเนี้ยนะพูดไปก็ไม่มีอะไรอ่ะไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาบางทีเราก็ไม่ต้องพูดแต่ถามว่าเราหยุดตัวเองให้ไม่พูดได้ไหม อ่ะน่าสนใจนะคะหลายๆครั้งมันทนไม่ได้มันขอพูดหน่อยเหอะมันต้อง educate เลย educate ต้องบอกเขาสักหน่อยว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้ บางทีมันก็เป็นปัญหาเรานะคะที่อยากจะบอกโลกว่าฉันรู้อย่างนี้ก็มีกับบางคนก็จะเป็น พูดไปก็เท่านั้นอ่ะไม่พูดดีกว่าพูดไปก็เหนื่อยถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองก็แล้วแต่นะคะบางทีเราก็ต้องดูน้ำหนักอีกฝั่งหนึ่งบางครั้ง เราอยากที่จะบอกสิ่งที่เราคิด แนะนำนำเสนอแต่บางทีไม่ได้บอกเพราะว่าเราหวังดีหรอกมันแทรกอยู่บางๆคุณผู้ฟังอยากอวดว่าเรารู้มากกว่าแหละมันมีแบบนี้แต่บางทีเราก็ไม่ได้รู้เท่าทันตัวเองได้ขนาดนั้นแหละค่ะเพราะว่าจิตใจคนเรามันแม่ยากแท้อย่างถึงคุณผู้ฟังก็เหมือนกันนะอ้อมไปอ่านข่าวเจอมีคนไปบนบานศาลกล่าวขอพรไว้กับพระขออะไรกันน่ะขอกับพระพุทธรูปขอไว้ พอไม่ได้เดินเทิงเทิงเทิงเข้าไปแล้วตบพระพุทธรูปว่ะเอ้า ไปให้สุดและหยุดที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองทำได้ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ จะตบไปก่อนตบพระพุทธรูปเจ็บแย่เลยบางทีเราก็ต้องคิดนะคะว่าหนึ่งสิ่งที่เราขอท่านอาจจะต้องบอกว่าต่อคิวสองการขอของเราอาจจะยังไม่แน่วแน่พอสาม เครดิตเราอาจจะยังไม่ถึงหรือเปล่าสี่ เนี่ยแหละซึ่งมันจะสัมพันธ์กับข้อสองเราอาจจะดูขอเล่นๆห้า การจะขอหนูต้องลงมือทำเองด้วยลูกอย่างนี้หรือเปล่าก็ต้องคิดเอาสักนิดหนึ่งนะคะอ้อมเชื่อว่าการขอบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่า การพูดออกเสียงออกมาหรือการตั้งมั่นที่เราจะ หาแรงบันดาลใจแล้วก็เหมือนมีคนอะไรที่ไม่รู้ที่เรามองไม่เห็นนะสนับสนุนเราอยู่แล้วเราก็คือทำมันให้ได้ถ้ามันไม่สำเร็จจริงๆก็กลับมานั่งดูละค่ะว่า1 2 3มันเป็นไปเพราะอะไรเราแก้ที่ต้นเหตุแล้วครบดีหรือเปล่าเหมือนเรื่องที่เราคุยกันทุกวันแล้วค่ะคุณผู้ฟังยิ่งใกล้สิ้นเดือนบางคนก็คิดหลายเรื่องนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเงินฮีโร่ตัวจริงค่ะฟังและเก็บไปคิดว่าเขาจะช่วยคุณแก้ปัญหาเงินช็อตได้ยังไงนะคะอันดับหนึ่งเลยคือ เขาจะเปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนพร้อมใช้ให้คุณก่อนค่ะกับสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินกับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 3.59% ต่อปี 6 เดือนแรกนะคะเงินกู้สูงสุด 10 ล้านบาทผ่อนนานสูงสุด 30 ปีสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์สูงสุด 5,000 บาทพิเศษนะคะกรณีจัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 ซึ่งก็คือสัปดาห์หน้ารับส่วนลดดอกเบี้ย 0.30% ต่อปีนาน 3 ปีแรกสำหรับ 6 เดือนแรกค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 3.29% ต่อปี สมัครเลยนะคะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 ธันวาคม 2568 ซึ่งก็คืออังคารหน้าอย่างที่ย้ำอยู่นะคะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด รู้ก่อนกู้ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.ghb.or.th หรือ GHB Contact Center หมายเลขเดียวกันที่เราพูดทุกวันคือ 1115 มีอะไรโทรไปที่เกี่ยวกับเรื่องของธนาคารออมสินคุณโทรไปได้เลยค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
และ
โปเต้ ปาปริก้า คอนเน่ กรอบอร่อย สนุกไปด้วยกัน
เมื่อคืนนี้นะคะพี่เกลือก็มานั่งอยู่กับเรากับหอมแล้วก็เติ้ลนะคะ ถามว่า topic ของเขาคืออะไร เวลาซื้อของออนไลน์คุณเลือกชำระเงินด้วยวิธีการใด เก็บเงินปลายทางโพออกมา 25% นะคะ Mobile Banking 42% ชำระบัตรผ่านบัตรเครดิต 22 Pay Later นะคะซื้อก่อนจ่ายทีหลัง 11 จริงๆอ่ะ อ้อมชอบเก็บเงินปลายทาง เพราะเราจะได้รู้ว่าของมาหรือไม่มาใช่ปะอันนั้นก็ safe แต่พอต้องเล่นเกมมันก็เลยต้องจ่ายก่อนไงเนี่ยชีวิตมันก็เป็นเช่นเงี้ยเราอะนะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นทุกวันพุธจริงๆมันเกิดขึ้นทุกวันแต่ทุกวันพุธเรามาสรุปกันว่าคุณรู้สึกอะไรยังไงแล้วคุณต้องการทางออกแบบไหนโทรมาได้ 026658373 พุธหน้ารวมไฮไลท์ข้ามปีไปด้วยกันนะคะติดตามพร้อมๆกันกับอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวโปเต้ปาปริก้าคอนเน่กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกันค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ได้เวลาเตรียมตัวส่งคุณผู้ฟังกลับบ้านแล้วนะคะสำหรับใครที่ส่งมาบอกว่าสวัสดีตอนเย็นนะคะพี่บรรยากาศมันน่ากลับบ้านมากเลยทำไมรู้สึกไม่อยากทำงาน คุณผู้ฟังยังดีนะคะยังรู้สึกอยากทำงานถึงตั้ง5 โมงนะบางทีนี่ยังไม่รู้สึกอยากตื่นลุกขึ้นมาตอนเช้าเลยแต่ไม่ได้ค่ะเพราะเรารับเงินเข้ามาแล้วเราต้องทำเต็มที่ผู้ว่าจ้างต้องได้ งานกลับไปอย่างเต็มที่ให้คุ้มค่าจ้างค่ะคุณผู้ฟังถึงเราจะทำงานเพื่อเงินแต่เราก็ต้องทำให้เต็มที่ให้เม็ดเงินเขาจะได้มองว่าจ้างแล้วคุ้มมันก็แบบนี้แหละค่ะทุกงานอาชีพเราอย่างที่บอกไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันเต็มที่รักไม่รักไม่รู้แต่รักตัวเองและอยากจะเห็นตัวเองมีความสุขเราก็จะเต็มที่กับมันนั่นแหละค่ะแล้วเรายังมีอีกหลายคนที่เรารักด้วยเพราะฉะนั้นเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะขอให้เจอคนที่ไม่ใจร้ายกับคุณผู้ฟังและเราเองก็ไม่ต้องไปเผลอใจร้ายกับใครโดยการเอ๊ะเอะอะเอะแต่ถ้าตรงนั้นมันจะแค่อีอะ ก็ยังโอเคไม่ต้องแสดง body language ออกไปขนาดนั้นเพราะเราไม่รู้เลยค่ะว่าคนข้างหน้าเราจะเป็นยังไงเขาไปเศร้าอะไรมาหรือเขาไปโดนอะไรมาและจะทำให้เราโดนใส่กันหรือเปล่าดูแลตัวเองเยอะๆนะคะคุณผู้ฟังเราจะได้ฉลองปีใหม่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ยังเมมชื่อเธอในโทรศัพท์ ทั้งที่ฉันคงไม่อาจโทรไปอีกแล้ว ยังพูดถึงเธอกับคนรู้จัก เพราะฉันคงพูดกับเธอไม่ได้อีกแล้ว
มันก็ผ่าน มาแสนนาน แต่เธอนั้นไม่เคยจางจากหัวใจ อยากจะคุยอยากจะดึงเธอมากอดไว้ อยากทำอะไรได้มากกว่านี้ คิดถึงเธอแต่ฉันกลับทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง คิดถึงได้เท่านั้น แม้ไม่มีความหมายเลยก็ตาม